สบายดีป้าลุงเนาะ บรรยากาศตอนแลงๆ ป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ก็เลยได้ออกมานั่งเบิ่งไฮ่นอกไฮ่นาป้าลุงเอ้ย พาป้าลุงมาเลาะมื้อนี้ เลาะท่งไฮ่ท่งนา พ่อใหญ่เพิ่นชวนมาหาหน่อไม้ โอ้ จะมันงามป้าลุงเอ้ย น้ำก็สองมื้อสามมื้อแล้วบ่บกจักเทื่อ บ่บกจักเทื่อเลย เนี่ยเพิ่นชวนมาหาหน่อไม้เนาะ มาเบิ่งผู้สาวนำลาวว่า <laughs> ได้ ยังบ่ได้อยู่หน่อไม้นะ ได้แล้ว อย่าโดดได้ มาหาหน่อไม้ ใช่หน่อไม้ เป็นหน่อบ่ตัวนี้ โอ้ย สวยเลย
มีเสียมมาสับ
มาหาหน่อไม้
ไปไหมไป
โอ้ เป็นแหนงก็หลายได้นี่
เจ้าอยากได้บ่
ฮะ
ไปเอาเสียมที่มาสับ
เอาไปให้ได้กิน
เผา เอ้ย แต่ละมักเผาสุกอะแท้
หน่อไม้นี่เลย
นี่เนี่ย นี่บักนี่นี่หน้าผานี่
ตัวนี้นะ
นี่
ตัวไหน
นี่
อ๋อ อยู่ในเสียวได้
โอ้ย มันคายให้จะมีเสียม
มีเสียมมาได้ด้วย
แต่เมื่อเสียมก็ให้เอื้อยเจ้าปอดหา
ใหญ่นะ
เอื้อยเจ้าปอดหากับซับเผานี่ เมื่อเขาจะเฮ็ดให้กิน เขาจะดังไฟหา
พอแล้วบ่
พอแล้ว เจ้าอยากได้ก็เมื่อเสียมมาซับเอา ผ้ามาซับเลย
โอ้ บักถั่วได้เนาะ เครือบักถั่วได้นี่ หน่อไม้ไปเผาพ่อใหญ่เพิ่นเนาะ สิดังไฟเผาเลยแล้ว แกงมันก็แซ่บอยู่บ่หน่อไม้อันนี้ จะได้กินอยู่บ่
สิบ่แซ่บ
โอ้ หน่อบักใหญ่เลย โอ้ จะเป็นลายแล้วนะเหมือนเนาะ วานนี่ขวมไปหน่อย เพียงไอ้เอาวานนี่ ขวมไปวานนี่ พ่อใหญ่เพิ่นสิเผาว่าซั่น มาสุกแล้ว โอ้ มันสิพอน่ะย้อนอยู่บ่ คือน้อยแท้ฟืนเจ้านี่
ฟืนนี่
มีเอาอยู่บ่นี่ ก้านบักกะถินนี่ ไม้ตายพุ้น คันไดตัวคักเลย โอ้ ข้าวเขาออกไวอีหลีป้าลุงเอ้ย น้องมอสมาอยู่เดือนหนึ่ง ยังน้อยๆ เนี่ย บาดเบิ่งดีกว่าพุ้น จะแม่นงาม เขาเฮ็ดหยัง <laughs> พ่อใหญ่ไปสิดังไฟต้ม ดังไฟเผาหน่อไม้ ว้า เตรียมมาเบิดเลย
เป็นไง ยังบ่ลุกซ้ำบ่มื้อนี้
ไผ อ้ายนะ ยัง หญ้าก็ได้งามงาม หญ้าก็ได้ให้งัวเด้เนาะ ให้งัว งามอีหลีเนาะ ข้าวเขาเจ้า มื้อนี้มื้อตลาดเด้อเนาะ มื้อนี้เนาะ ตลาดเด้อมื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อตลาด เผานะ เพื่อสิไหม้
อันนี้ว่าปลาครับ
<laughs> เผาหน่อไม้ไปอันซุปพ่อใหญ่เพิ่นเนาะ อาหารหลักพ่อใหญ่ ลาวมักหน่อไม้ป้าลุงเอ้ย ปกติผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นสิมักอัน อิหยังเกาะ สิมักซี้น มักอิหยังไป แต่พ่อใหญ่เพิ่นว่า โอ้ย ซี้นมันหยาบแล้ววะ หน่อไม้ไคแน่ โอ้ ปากโต่งเก่าเขาเจ้าป้าลุงเอ้ย เฮ็ดโต่งเก่า สงสัยโต่งเก่าอ้ายเพิ่นนี่ สงสัย คือสิบ่มีคนมาเฮ็ดดอกป้าลุงเอ้ย พวกโต่ง พวกลี พวกตอน
บ้านโตอยู่บ้านใดแท้
ฮะ
บ้านโตอยู่บ้านใดแท้
บ้านข่อยนะ น้ำมงนั่นแหละ
น้ำมงก็ต้นน้ำมงอยู่บ่
ก็น้ำมงมันมีสองน้ำมงเด้ น้ำมงใหญ่น้ำมงน้อย แต่ว่าข่อย น้ำมงใหญ่ก็มันมีทางสามแยกแล้วในเฮือนนั่นจานตานะ
มันมีสามแยกนั่นน่ะ
เออก็สามแยกเจ้าพัดสิตรงเลยก็เลี้ยวซ้ายหักซ้ายเข้ามา
บ่ได้เบิ่งเข้าใจว่าเบิ่ง
ฮะ
เฮาก็บ่ได้เข้าใจว่ามันมีสามแยก
บ่จะขี่เข้าไปเลยข้างหนึ่งจะไปแต่เฮิงไปได้เลย เมื่อแต่เฮิงไปได้เลย
โอ้ย วางปีกว่าๆนี่แหละ
อ๋อไปแล้วมันสิมีฮ้านหม่องสามแยกนะ
เออฮ้านน้อยๆดอก
เออบ่น้อย
ตะกี้น้อย
เออตะกี้จักแล้วตะกี้
2-3 ปีแล้วครับไป
ไปประมาณนี้ดอกแยกมันมีสามแยกไปทางสามแยกมีกอไผ่บ่จะไปตะกี้นะ
ก็บ่ได้เห็นแต่ว่า
แบบบ่ได้สังเกตเบิ่ง
เออแต่ว่าเฮือนเขาเลี้ยงหมูไปเบิ่งหมูเขา
เออข้างๆพ่อลุงน่าสิฮู้อยู่เออเฮือนที่ฮ้านตอนน่ะเฮือนกันเขาเอา
เฮือนเขาสองชั้นเด้ เบอร์นี้มันเฮือนไม้ดอกทางเทิงน่ะไม้ทางลุ่มเขาก่อดิน
เออนั่นล่ะทางลุ่มก่อดิน ข้างๆเฮือนนั่นเอาแล้วลงไอ้ข้างเฮือนเขาเอาฮิปเขาเอาหยังนั่นล่ะเขาแม่น้องเทนนั่นล่ะเฮือนหลังสีเขียวนะข้างๆกันเฮือนตัวที่เขาเจ้าเลี้ยงหมูนะ
พ่อเฒ่าหมอ
พ่อใหญ่เพิ่นฮู้จักเพิ่นว่าแต่ว่าพ่อใหญ่น่ะคนทางเจ้าคนทางใดเกาะ
ฮะ
คนทางใดเกาะ
ไผ
เจ้าแหละ
คนบ้านดงดอกไม้กับบ้าน
บ้านดงดอกไม้ดงดอกไม้ทางใดวะได้ยินอยู่บ้านดงดอกไม้ดงดอกไม้
เคยไปสุยบ่
เออซุยนะเคยไปซุย
ไปหันต้องผ่านหันแหละ
เออทางซุยอยู่โหลงไอ้
ต้องผ่านบ้านเฮาก่อนสิไปฮอดสุย
อืม
จังไดก็ต้องผ่าน
แม่นผ่าน ทางไปทางน้อยเขาทางผ่านน่ะทางนี้แล้วบ่ไปทางแดงบ่
ทางยางทางยางเบิดนั่นแหละ
ทางยางไว้บ่ดงดอกไม้นะ
บ่แม่นดงดอกไม้เฮือนหินได้
เออแม่นแม่นเคยอยู่เปล่าเพราะว่าวางน้องมอสสิลงมานั่นหยังก็เขาจะไปแวะเอาคนอยู่บ้านดงดอกไม้สองคนแคมๆทางแวลงอะไรแม่นแม่นรู้จักอยู่โอ้แต่ว่าทางเป็นคุ้มเขาทางอันนั้นนะคุ้มเป็นคุ้มเป็นน้อง
ทางยางไหน
ว่าทางคุ้มทางยางบ่เป็นหยังดอกทางยาง แต่ทางนั้นทางแดงนะ
ทางแดงบ่มีทางแดงดอกออกแต่ลักสามไปบ่มีทางแดงดอกบ้านเขตบ้านเฮา
มันมีทางแหวเขาเด้ทางแดงอะออกทางสุยมันก็มีทางแดง
ใช่ไหม
เข้ามาบ้านดงดอกไม้
บ้านดงดอกไม้นี่มันสิมีโค้งดอก
มีโค้งบ่
โค้งไปทางสุยคือว่าเฮาสิแล่นมาแต่แบบนี้นะมันนี่มันจะโค้งขึ้นไปตะเวนตก
เออมันสิมาทางนี้มันสิเป็นโค้งนี่นะโค้งเขาซุยเลยนะตรงกันเฮาขี่ตรงกับเขาซุยเลยเออ
บ้านเฮาแหละ
อันนั้นนะทางนั้นนะทางผู้ว้าตมันแสดงว่าเฮาว่าบ่แม่นดงดอกไม้ซะ <laughs> ก็บ่ถือว่าไกลไกลเติบแล้วเนาะบ้านดงดอกไม้บ่ลงไง พ่อใหญ่เพิ่นก็สิกลับแล้วว่า ไปวันที่ 20 พ่อใหญ่เพิ่นก็สิเมือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาป้าลุงเอ้ย พักผ่อน ก็จะบ่ได้เห็นเพิ่นแล้ว เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็สิกลับบ้านเฮ็ดนา เมือเฮ็ดนาบ่ เมือเฮ็ดนา
แม่นนั่นแหละ
เออ พ่อใหญ่เพิ่นก็สิได้เมือแหละ ขนาดว่าจักปีแหละ 60 ปีแล้วบ่จั่นน่ะ ฮอดแล้ว
58
เออ 58 แล้ว ขนาดว่า 58 ยังแข็งแฮงอยู่ป้าลุงเอ้ย 58
8
ปกติคนทางบ้านนี่ 58 นี่ เขาเจ้าอันนั้นแล้ว เอาลูกเอาหลาน บ่ได้มาเฮ็ดเวียกซ้ำ แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นแข็งแฮง